ฉีดยาเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนถัง ถอดยากว่าถังอะ อ๋อถอดสาย
เออ สายไม่ออก
โอ้ แม่แล้วไปเครื่องพ่นปุ๋ยต้องถอดน็อตสองตัว <laughs> ถอดลิ้นถอดอะไรอู้ก่อนเลย โอ้ถังโคตรใหญ่อะ ถังมันใหญ่กว่าเครื่องพ่นปุ๋ยนี่ ใหญ่กว่าเครื่องพ่นปุ๋ยปะ ใหญ่กว่าเลย เออห้าสิบโลเลยอะ ยอด เสร็จแล้ว
เราวางปึ๊บถึงแล้ว ได้อะ แต่น้ำหนักเรา เสร็จแล้ว
เออ อะไร
อยู่แตก
<laughs> เนี่ยปลั๊กตัวเนี้ยใช้ได้เลยวะ
เดี๋ยวปลั๊กแตกไม่ใช้ได้เลยนะ
มันง่ายเกินเลยเดี๋ยวนี้
เสร็จแล้ว
ง่ายเกินวะ ได้ตังค์ง่ายจัด เอาไม่ใส่อะ ยังไม่ใส่ โอ้ยังมีอีก นานไหมห้าลูกเนี่ยตอนนั้น นานไหม
ไม่นาน
แป๊บเดียวนะ